พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบรรดานิทานสีขาวนะคะ เรื่องเด็กชายตัวเล็กๆกับชายขี้เมา เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นเด็กที่มีจิตใจดีงามมาก เขามักช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อนโดยไม่หวังผลตอบแทน จนบางครั้ง การช่วยเหลือของเขาก็ทำให้เพื่อนๆและคนรอบตัวข้องใจว่า จะช่วยคนอื่นไปทำไมนักหนา ช่วยไปก็ไม่เห็นจะได้อะไร เด็กชายตัวเล็กๆไม่เคยตอบใครหรอกว่าเหตุใดเขาต้องช่วยคนอื่นๆอยู่เสมอ เขารู้ว่าคำตอบในใจตัวเองจะไม่ช่วยให้ใครเข้าใจอะไรๆได้ดีขึ้น ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่มีใจอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเช่นเดียวกับเขา วันหนึ่ง เด็กชายตัวเล็กๆออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่ทุ่งกว้าง จนกระทั่งใกล้เวลาโพล้เพล้แล้ว พวกเด็กๆก็จึงชักชวนกันกลับบ้าน ระหว่างทางที่เดินกลับนั่นเอง เด็กชายตัวเล็กๆเห็นม้าตัวหนึ่งมีอาน แต่กลับไม่มีคนขี่อยู่บนอาน จึงร้องถามเพื่อนๆว่า มีใครรู้หรือเปล่าว่าม้าตัวนี้เป็นของใคร ทำไมมันถึงมาเดินป้วนเปี้ยนด้วยอานที่ว่างเปล่าแบบนี้ แต่ไม่มีเด็กคนไหนรู้จักเจ้าของม้าตัวนี้ และบางคนก็ยังให้ความเห็นอีกว่า น่าจะเป็นม้าของพวกขี้เมาแถวๆนี้แหละ พวกนี้ชอบขี่ม้าไปกินเหล้าในตลาด พอเมาไม้ได้ที่ก็ขี่ม้ากลับมา แต่ไม่มีแรงบังคับม้า ก็เลยตกลงมาจากอาน คนพวกนี้น่ะข้าเห็นอยู่บ่อยๆ อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็น่าเป็นห่วงมากเลยสิ เราน่าจะลองย้อนกลับไปค้นหาเจ้าของม้าคนนี้ดูนะ เด็กชายตัวเล็กๆบอกเพื่อน ไปหาทำไมกัน นี่ก็ใกล้จะมืดอยู่แล้วด้วย เราต้องรีบกลับให้ทันมื้อเย็นนะ ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาเล่นอีก เด็กคนหนึ่งบอก ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่าพวกขี้เมาน่ะไม่ใช่คนดีนักหรอก ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ ให้มันได้รับบทเรียนซะบ้าง อีกคนหนึ่งสนับสนุน และเพื่อนคนอื่นๆที่เหลือก็พยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็กลับไปก่อนเถิด ข้าจะไปตามหาคนคนนั้นดู เด็กชายตัวเล็กๆบอก ย้ำความคิดเดิมของตน เอ๊ะ เจ้านี่ดื้อจริงๆ กลับกันเถอะน่า อย่าไปสนใจเลย เด็กหญิงคนที่อายุมากที่สุดว่า พร้อมกับเดินไปฉุดแขนเด็กชายตัวเล็กๆ แต่เขาค่อยๆแกะมือรุ่นพี่ออกอย่างสุภาพ พร้อมกล่าวว่า ขอโทษที ข้าอยากจะลองไปตามหาเจ้าของม้าดูสักหน่อย เผื่อว่าเขาตกจากหลังม้า แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วต้องการความช่วยเหลือ ข้าจะได้ช่วยเขาได้ เพื่อนๆเห็นว่าคงเปลี่ยนความตั้งใจของเด็กชายตัวเล็กๆไม่ได้ จึงพากันเดินกลับบ้าน ส่วนเด็กชายตัวเล็กๆ ก็เดินย้อนกลับไปตามถนน พลางมองหาผู้เคราะห์ร้ายที่อาจจะตกลงมาจากหลังม้า หลังจากเดินหาอยู่สักครู่ เด็กชายตัวเล็กๆ ก็พบกับร่างของชายหนุ่มผู้หนึ่ง นอนสลบอยู่ข้างทาง เขาจึงวิ่งไปหาน้ำจากแม่น้ำใกล้ๆ มาลูบหน้าลูบตาผู้นั้นจนฟื้นจากอาการหมดสติ แต่กระนั้นเขาก็ยังคงมีอาการเมามายสลึมสลือ และพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่ดี ตายละ นี่ก็ค่ำแล้ว แต่เรายังไม่ได้ถามเขาเลยว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหน ถ้าอย่างนั้นคงต้องพาไปที่บ้านของเราก่อนแล้วแหละ เด็กชายตัวเล็กๆคิด แล้วเขาก็แบกร่างของชายขี้เมาผู้นั้น เพื่อพากลับไปนอนพักยังบ้านของตนทันที เด็กชายตัวเล็กๆแบกร่างชายหนุ่มขี้เมา กลับมาถึงบ้านอย่างทุลักทุเล และทั้งคู่ก็สกปรกมอมแมมมากเพราะล้มลุกคลุกคลานด้วยกันมาตลอดทาง ดังนั้นเมื่อสมาชิกในบ้านเห็นสภาพของเด็กชายตัวเล็กๆ แล้วก็ชายขี้เมาแล้วเนี่ย พวกเขาก็พากันโกรธเด็กชายตัวเล็กๆเป็นการใหญ่ เจ้าลูกคนนี้ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ กลับบ้านก็ช้า ซ้ำยังพาขี้เมาที่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามาในบ้านอีก อยากถูกตีนักหรือยังไรกัน แม่ของเด็กชายตวาดลั่น นั่นน่ะสิจ้าแม่ ลูกเองก็รู้สึกกลัวขี้เมานัก เพื่อนๆของลูกบอกว่า คนพวกนี้น่ะ กักขฬะกับผู้หญิงจะตายไป พี่สาวของเด็กชายตัวเล็กๆ กล่าวอย่างหวาดหวั่น พลางมองชายขี้เมาอย่างรังเกียจ ยิ่งไปกว่านั้นมันอาจจะเป็นพวกขี้ขโมยก็ได้ พ่อของเด็กชายตัวเล็กๆกล่าวด้วยความหวาดระแวง เห็นไหมเล่าเจ้าลูกจอมดื้อว่าเจ้าทำให้ทุกคนในบ้านเสียขวัญมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นจงเอาเจ้าขี้เมาเนี่ยออกไปจากบ้านเราเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแม่จะงดอาหารของเจ้า ทั้งมื้อนี้แล้วก็มื้อของวันพรุ่งนี้ด้วย แม่พูดขู่ลูกชาย นี่แน่ พ่อแม่และพี่ที่รักของข้า คนคนนี้เขาอาจจะเป็นขี้เมาก็จริง แต่เขาก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา และเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยเหลือเขาด้วย เด็กชายว่าแล้วหันไปกล่าวแก่แม่ของตนต่อ หากแม่จะงดอาหารลูกก็งดเถิด เพราะลูกทำให้แม่และทุกคนไม่มีความสุขในบ้านของเรา แต่อย่างไรเสีย ลูกก็จะขอดูแลเขาในบ้านของเรา จนกว่าเขาจะมีสติมากพอดูแลตนเองได้ เด็กชายยืนยันเสียงแข็ง สุดท้าย เด็กชายตัวเล็กๆ ก็นำชายขี้เมาไปอาบน้ำเย็นในห้องน้ำเพื่อให้เขาสดชื่นขึ้น หลังจากนั้นก็หาเสื้อผ้าเก่าๆ ของพ่อมาให้ใส่แทนเสื้อผ้าชุดเดิมที่สกปรกเลอะเทอะจนนึกสภาพเดิมไม่ออก และเขาก็พาชายคนนั้นขึ้นไปนอนบนฟูกของตนเอง ท่ามกลางความไม่พอใจของคนในบ้าน ชายขี้เมานั้นไม่ได้อาบน้ำเย็นและนอนหลับบนฟูกสักครู่ ก็รู้สึกดีขึ้นมาก เขาค่อยๆรู้สึกตัวและคืนสติดังเดิม เด็กชายตัวเล็กๆเห็นดังนั้น ก็รีบรี่เข้าไปถามว่า ฟื้นแล้วหรือพี่ชาย ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ท่านจะพอจะบอกได้หรือไม่ว่า บ้านของท่านอยู่ที่ใด ข้าจะได้ช่วยนำท่านไปส่งได้ ชายขี้เมากระพริบตามองเด็กชายตัวเล็กๆที่ช่วยเขาไว้แล้วตอบว่า ข้าไม่มีบ้านหรอก ทันใดนั้นก็มีเสียงทุบประตูดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงแม่ของเด็กชายที่ตะโกนผ่านประตูมาด้วยความโกรธระคนความตื่นกลัว ออกมานะเจ้าลูกไม่รักดี ลากเจ้าขี้เมานั้นออกมาด้วย ตอนนี้มีทหารเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเต็มไปหมด เพราะเจ้าแท้ๆที่แสเข้าไปช่วยคนไม่มีหัวนอนปลายเท้านั่น เจ้ากำลังทำให้บ้านของเราต้องพบกับความลำบาก ออกมา ออกมา เด็กชายตัวเล็กๆฟังแม่ของตนว่าแล้วหันไปถามชายขี้เมา ท่านเป็นหัวขโมยหรือเปล่า ข้าไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอก ชายขี้เมาตอบพร้อมรอยยิ้มแปลกๆ เด็กชายตัวเล็กๆเปิดประตูเดินออกไปจากห้องนอน เป็นจริงอย่างที่แม่ของเขาว่า ตอนนี้มีทหารหน้าตาขึงขังยืนอยู่ในบ้านเต็มไปหมด เด็กชายตัวเล็กๆหันไปมองคนอื่นๆในบ้าน พบว่าทั้งหมดกอดกันกลมด้วยความตื่นกลัว เมื่อใกล้ค่ำเจ้าได้ช่วยชายคนหนึ่งไว้ใช่หรือไม่ ทหารคนหนึ่งถามเสียงเข้ม ครับท่าน ข้าช่วยชายคนหนึ่งไว้ เขาเมามากและตกลงจากหลังม้า เด็กชายตอบ อะไรนะ ทหารร้องเสียงห้าว ทำเอาพ่อแม่และพี่สาวของเด็กชายสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ แล้วตอนนั้นเองชายขี้เมาซึ่งตอนนี้หายเมาแล้ว ก็ได้ก้าวออกมาจากห้อง อย่าดุนักสิ คนอื่นเขาตกใจหมดเห็นไหม ชายหนุ่มซึ่งเคยเป็นขี้เมาว่าพลางหัวเราะอย่างขบขัน เจ้าชาย ทหารทุกนายร้องอุทานพร้อมกัน แล้วทันใดนั้นทุกคนก็นั่งลงถวายบังคมเจ้าชายอย่างพร้อมเพรียง ใช่แล้ว เราคือเจ้าชาย ต้องขอโทษที่เมื่อสักครู่เราเสียกิริยาไปบ้าง แต่เราก็มิใช่ขี้เมาที่เมาจนเป็นนิสัยหรอกนะ เจ้าชายตรัสพร้อมกับแย้มพระโอษฐ์ไปทางพ่อแม่และพี่สาวของเด็กชายตัวเล็กๆ ซึ่งทำหน้าเหลอหลาไม่รู้จะปฏิบัติตัวอย่างไรดี เมื่อตอนเช้าเราได้ไปสังสรรค์กับทูตต่างชาติยังที่พักตากอากาศของเขาในเมืองแห่งนี้ แต่เรานั้นคออ่อนมาก เพราะฉะนั้นเมื่อดื่มของมึนเมาเพียงเล็กน้อย ก็จะมีอาการเมามายทันที แล้วก็ตอนขากลับเรารู้สึกมึนๆจนบังคับม้าผิดทิศทาง ม้าของเราจึงพาเราวิ่งมาทางนี้ แล้วเราก็พลัดตกจากหลังม้า นอนอยู่ข้างถนน ดังที่เด็กน้อยคนนี้ไปพบเข้านั่นแหละ เจ้าชายว่า นับเป็นบุญของครอบครัวข้าพระองค์ที่ได้มีโอกาสต้อนรับเจ้าชายพระเจ้าค่ะ พ่อของเด็กชายตัวเล็กๆทูลเจ้าชายเสียงสั่น หาไม่ได้ เราต่างหากรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบกับบุตรชายผู้มีน้ำใจงามของท่าน เขาช่วยเราทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักหน้าตากันมาก่อน ทั้งๆที่ใครๆบอกว่าเราอาจจะเป็นขี้เมามีอันตราย แต่เขาก็ยังช่วยเรา เพราะเห็นว่าเราเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเขา เจ้าชายตรัสอย่างซาบซึ้งพระทัย พร้อมกับดึงมือของเด็กชายมากุมไว้อย่างรักใคร่ เด็กน้อย แม้เจ้าจะเป็นเพียงเด็กชายตัวเล็กๆ แต่หัวใจของเจ้านั้นยิ่งใหญ่นัก จงรักษาความดีนี้ต่อไปเถิด เพื่อว่าเมื่อเติบโตขึ้น เจ้าจะได้ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการน้ำใจจากคนเช่นเจ้า และช่วยปลดปล่อยความทุกข์ยากให้พ้นไปจากพวกเขาได้ แล้วเมื่อนั้นทุกคนจะพากันกล่าวถึงเจ้าด้วยความรักและนับถือเป็นอย่างยิ่ง ตรัสเสร็จเจ้าชายพร้อมเหล่าทหารก็พากันกลับวังในทันที ในเวลาต่อมา เด็กชายตัวเล็กๆได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่มีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นดังเดิม แล้วเจ้าชายซึ่งบัดนี้เป็นพระราชาแล้วก็ส่งคนมาเชิญหนุ่มน้อยให้เข้าไปเป็นคนสนิทของพระองค์ในพระราชวังนั่นเอง เธอทั้งหลาย เราควรมีความเมตตาและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกคน โดยที่ไม่คิดตะขิดตะขวงใจว่า คนคนนั้นสมควรเป็นผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือจากเราหรือไม่ เพราะการช่วยเหลือคนถือเป็นบุญกุศล หากเธอพบคนที่เธอไม่ชอบกำลังเดือดร้อน เธอยิ่งต้องให้ความช่วยเหลือแก่เขา เพราะไม่แน่ว่า เธออาจจะผันแปรศัตรูบางคนให้กลับกลายมาเป็นมิตรผู้ภักดีกับเธอก็ได้ แต่หากช่วยเต็มที่แล้ว แต่ศัตรูยังคงมั่นความเป็นศัตรูก็ช่างเขาเถิด เพราะเธอได้ทำในสิ่งที่เหมาะสมแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว ไม่ว่าผลตอบรับจากคนคนนั้นจะออกมาเช่นไร บุญกุศลย่อมส่งมาถึงเธอเป็นแน่แท้ บางครั้งเราก็ต้องช่วยเหลือคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ไม่มีเหตุผลว่าทำไม แต่หากเขาเดือดร้อน เราก็ควรช่วย ไม่ควรคิดว่าช่วยแล้วจะได้อะไร แต่หากเธอช่วยเขา เธอย่อมได้รับความสบายใจ อย่าเดินผ่านคนเดือดร้อนโดยแสร้งทำเป็นไม่เห็น เพราะถ้าเธอเป็นคนคนนั้น เธอจะอยากให้ใครๆ เดินผ่านในขณะที่เธอต้องการความช่วยเหลือเป็นที่สุดหรือไม่